ปลากดนี่ครับปลากดครับ ไข่ปลากดแม่ไข่ครับ เดี๋ยว ล่างก็ได้ แก้วครับพ่อ จ๋าจ๋าจ๋าไปเขากล้องเร็วแก้วมาไหม จุบปากเร็วจุบปากเร็วจุบปากพอเร็ว นะครับมื้อนี้ต้ม ปลากดครับ ปลากดปลาเสียมครับ ไปใส่เบ็ดได้มาคืนครับผม ครับ นี่ตัวงามครับ พี่น้องปลากดปลาเสียม แก้วจ้าแก้วพี่ก็มีว่าพี่ พี่หมดวะ จะสามสี่ไหม จ้า แก้วอันบลู อันนี้ตำเครื่องครับมีตัวดูตะไคร้ข่า อยู่สวนอยู่เหล่าว่ามีวะอยู่ จักสามสี่หมาก พริกแห้งพริกอยู่เหล่าสามสี่สองสามหมากเลยตัว จ้า แก้วจ้าแก้วจานแหละ แก้วจานนะลูก แก้วนะ แก้วฮักพ่อวุฒิป่ะลูก แก้วฮักพ่อวุฒิ กันพ่อแม่ว่าฮักว่าแก้ว แก้วย่านพ่อแม่ว่าฮัก เออ แก้วขาดความอบอุ่นว่าแก้ว ครับแล้วก็เอาใบมะขามใส่ครับ ให้เอาใบมะขามใส่ก่อนเลยครับพี่น้อง โอ้ยลูกสาวก็มักมาเฟีย เห็นเฮ็ดอันเฮ็ดนี้ครับถ้าปล่อยนี่เป็นจั่งซั้นครับลูกสาวเอ้ย จ้าจ้ากันบ่ลูก กินอันนี้มัน จ้ากินตะไคร้วะ จ้ากินตะไคร้วะเอ้า จ้ากินตะไคร้อ่ะ เจียวเครื่องตำครับกระดูกตะไคร้ ครับผม ข่าครับใส่ครับ ตัดข้าวครับนะครับ ใส่ตอนที่ไทยเลย อันนี้ก็ คุณตูครับนะครับ รอให้น้ำมันเดือดๆต้มบักใบมะขามมันเปื่อยสมครับ แล้วก็จังใส่ปลาครับผมรับชมครับ ตอนต่อไปครับ ครับ ตอนนี้ก็สิเอาปลาใส่เลยครับพี่น้อง ปลากดนี่ครับปลากดครับ ไก่ปลากดแม่ไข่ครับ เดี๋ยวให้จะจะเห็นเห็นเลย ปลากดครับ ต้มส้ม ต้มส้มปลา ใส่ใบมะขามอ่อนครับปลาเสี่ยมครับพี่น้อง นี่ก็ปลากดครับ ปลาเสี่ยม มีอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัวแล้วครับ หก ปลาเสี่ยมครับ เจ็ดครับ แปดครับปลาเสี่ยมเลยครับ เก้าครับ สิบครับ สิบเอ็ดครับก็ปลากดครับผมตัวสุดท้าย นี่ต้มส้มให้ผู้เฒ่ากินครับ ให้พ่อให้แม่กินครับ เมนูหายากเลยครับปลากด ปลาเสี่ยมครับ เมนูนี้จัดให้ แซ่บอาลีครับรับชมครับ ต้มส้ม ต้มให้มื้อนี้ก็คนรักครอบครัวก็ คือเก่าแล้วครับเนี่ยครับอันนี้ก็ น้ำปลาร้าครับผม ชูรส เกลือใส่แล้วด้วยครับพี่น้อง ชูรสก็ใส่บ่หลายปานใดครับใส่สองช้อน ง่ายๆรสดี ใส่พริกน้ำครับถึงมีรสชาติเด็ดใส่เลยครับ มีรสดีบ่เฮ้ย หมดแล้ว
นี่แหละเอาว่าจะไปซื้อร้านที่นี่
อีกแล้ว ครับเอาซ้ำนี่แหละครับ ขาดรสดีครับใส่ที่หลังครับ แล้วครับแซ่บบ่แซ่บ อืมครับ เห็นแล้วสมปาก หิวเลยครับผมพี่น้อง ต้มส้มปลากดปลาเงี้ยปลากดปลาเงี้ยง ปลาเสียมครับผม ส่วนมากมีผมเห็นอยู่นี่มีแต่ปลาปลากดแหละครับปลากดกับ ปลาเสียมครับ อีตู้ใช่ครับตอนสุดท้ายครับพี่น้อง ผัก คุณตู่ ซีมน้ำก่อนพี่น้อง แซ่บแซ่บครับ